เริ่มเลยเนาะ
ครับผม
ตามระเบียบโรงเรียนนครสวรรค์ว่าด้วยการสมัครรับเลือกตั้งเพื่อเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนและประธานคณะสีโรงเรียนนครสวรรค์ พุทธศักราช 2567 หมวดที่ 1 ข้อ 12 ว่าด้วยผู้ลงสมัครคณะกรรมการสภานักเรียนและประธานคณะสี จะต้องได้รับการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เชิญน้องแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์อยู่พุ่มนะครับ ผู้ลงสมัครประธานคณะสีเพชราวุธหมายเลขหนึ่งครับ
ครับ เชิญแนะนำวิสัยทัศน์และนโยบายได้เลยครับผม
ครับสำหรับวิสัยทัศน์นะครับ ผมเลือกใช้คำว่ารักนะ เพราะว่าผมอยากได้ความแปลกใหม่ แล้วก็ความเข้าถึงง่ายสำหรับตัวผมนะครับ โดยตัว R นะครับ responsibility ความรับผิดชอบ ผมจะมีความรับผิดชอบต่องานหน้าที่ภายในคณะสีครับ ตัว A ครับ arrangement การเตรียมการ ผมจะมีการเตรียมการและความการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำหน้าที่ภายในคณะสีครับ แล้วก็ ตัว K นะครับ keen นะครับ ความกระตือรือร้น ผมจะมีความกระตือรือร้นภายในการในการทำหน้าที่ภายในคณะสีครับ ตัว N นะครับ need ความเป็นระเบียบ ผมจะทำให้คณะสีของเรามีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นครับ ตัว A ตัวสุดท้ายนะครับ attempt นะครับ ความพยายาม ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะนำธงคณะสีเพชราวุธขึ้นสู่ยอดเสาให้ได้ครับ ในส่วนนโยบายนะครับ ข้อแรกผมจะจัดตั้งสื่อโซเชียลมีเดียโดยแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะครับ คือ IG Facebook และ Instagram นะครับ เอ้ยและอ่าขออภัยครับ และ Line นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ผมจะจัดตั้งเวรครับ เพื่อทำการสุ่มตรวจตึกภายในคณะสีครับ ข้อที่ 3 นะครับ ผมจะจัดตั้งแบบฟอร์มขึ้นมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นและปัญหาภายในคณะสีครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะครับ ผมจะสานต่อนโยบายของรุ่นพี่ เพื่อพัฒนาคณะสีให้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ ที่ขออนุญาตเริ่มถามที่วิสัยทัศน์เนาะ
ครับผม
มีความรับผิดชอบน้องบอกว่ามีความรับผิดชอบในการทำงานเพื่อคณะสีของพวกเรา น้องลองยกตัวอย่างมาได้ไหมครับว่าเหตุการณ์ไหนที่จะทำให้พี่อ่ะเห็นถึงความรับผิดชอบของน้องครับ
ถ้าเป็นยกตัวอย่างจากเกรดได้ไหมครับ ก็จะเป็นในเกรดผมส่วนตัวเป็นคนที่เรียนไม่ค่อย ไม่ไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ แต่ว่าจะใช้วิธีการคือ การตามงานส่งอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อให้เกรดมันค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ
อย่างที่น้องบอกนะครับว่าน้องมีความรับผิดชอบลองขยายความให้พี่ฟังหน่อยว่าความรับผิดชอบในความหมายของน้องหมายถึงอะไรครับ
ความรับผิดชอบในความหมายของผมนะครับ คือความสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ไม่แผ่วไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปนะครับการเตรียมการน้องบอกว่าจะมีการเตรียมการและเตรียมความพร้อมในการทำหน้าที่น้องลองเล่ากระบวนการในการทำงานหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าน้องต้องทำงานงานหนึ่งน้องจะมีการเตรียมการอย่างไรบ้างครับ
ในการเตรียมการของผมนะครับ อย่างแรกเลยคือจะต้องประชุมในห้องก่อนครับว่าจะมีการจัดการงานยังไง มีความยากง่ายระดับไหน เพื่อที่จะทำให้งานมัน smooth มากยิ่งขึ้น ต่อมาเราก็จะเริ่มทำงานพร้อมกับแก้ปัญหาไปด้วยครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าการเตรียมการของน้องอะครับมันไม่ได้ประสิทธิภาพหรือว่าผลที่ได้ออกมาจากงานนั้นนะครับไม่ได้ตามที่น้องหวังน้องจะมีวิธีการในการรับมือกับสิ่งสิ่งนี้ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องเก็บผลลัพธ์นั้นไว้พิจารณาก่อนครับ เพื่อในงานต่อๆไปเราจะได้มีความพัฒนาการที่มากยิ่งขึ้นครับ
อืมแต่ที่น้องบอกว่าน้องกระตือรือร้นรือร้นในการทำหน้าที่อะค่ะถ้าวันหนึ่งน้องหมดไฟน้องจะจัดการตัวเองยังไงคะ
ส่วนตัวนะครับในการหมดไฟผมเป็นคนไม่ค่อยหมดไฟอยู่แล้วครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ตัวผมเป็นคนชอบเล่นดนตรี ก็จะใช้สิ่งเหล่านี้แหละครับในการเติมไฟให้ตัวเอง
แล้วอย่างนโยบอ่าวิสัยทัศน์นี้ความเป็นระเบียบ ผมจะทำให้สีของพวกเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น น้องจะทำยังไงบ้างครับ
ก็คงจะต้องเอ่อเรียกว่าปลูกฝังจิตสำนึกให้น้องๆอะครับว่าเวลาเข้าแถวเราควรจะมาก่อนเวลาสัก 5 นาทีไหม 10 นาทีไหม เพื่อที่มันจะได้ทันเวลาเวลาเข้าแถวจะไม่โดนหักคะแนน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ธงคณะสีเพชราวุธเนี่ยขึ้นเสามีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเอาจากตัวผมก็จะมี <coughs> ความสะอาดภายในคณะสี การตรงต่อเวลาในการเข้าแถว การขาดลามาสายแถวๆนี้
งั้นพี่ขออนุญาตไปที่นโยบายนะครับ นโยบายแรกโซเชียลมีเดียสร้างช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียเป็นการกระจายข่าวสารภายในคณะสีผ่าน 3 ช่องทาง พี่ถามหน่อยว่าทั้ง 3 ช่องทางเนี้ยคือทีมงานเป็นทีมเดียวกันไหมครับภายในห้อง
ใช่ครับ เป็นทีมเดียวกันครับ มีอาสาสมัครอยู่ประมาณ 5-6 คนครับ
แล้วบุคคลอื่นภายในห้องไม่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้หรอครับ
เอ่อ โดยส่วนตัวห้อง 13 ห้องผมนะครับ เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะทั้งนาฏศิลป์ ศิลปะ แล้วก็อ่าดุริยางค์นะครับ เพราะฉะนั้นคนในห้องจะเหลือค่อนข้างจำกัดประมาณหนึ่งประมาณ 20 คนครับ เราเลยคัดมาเฉพาะทีมงานที่ผมค่อนข้างไว้ใจด้วย
แสดงว่าตอนนี้น้องมีปัญหาเรื่องของทีมงานที่มีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะส่งผลในระยะยาวในการทำงานต่างๆของน้องในฐานะประธานคณะคณะสี่หรือเปล่าครับ
ไม่แน่นอนครับ เพราะว่าถึงมันจำกัดแต่ว่าเราก็ค่อนข้างมีอยู่ในจำนวนที่พอครับ
แล้วน้องบอกว่าจะเป็นการกระจายข่าวสารพี่อยากรู้ว่าข่าวสารนั้นมาจากไหนอะครับ
ก็จะเป็นการกระจายข่าวสารจากทั้งที่มาจากครูประจำคณะสีอะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าข่าวเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่อง อย่างเช่นมีการจัดกิจกรรมภายในคณะสีเขาก็จะแจ้งมาผมก็จะแจ้งเข้าไปในกลุ่มให้น้องๆได้ทราบกันครับ
อธิบายในส่วนของไลน์ได้ไหมครับว่าเป็นไลน์ประเภทอะไรประเภทแชทหรือว่ากลุ่มครับ
ครับ เป็นไลน์ประเภทกลุ่มครับ
ในกลุ่มไลน์จะมีใครบ้างครับ
ในกลุ่มไลน์จะมีตัวแทนครับ จะมีตัวผม มีคณะของผม แล้วก็ตัวแทนของห้อง ห้องละสองคนครับสองถึงสามคน
สองถึงสามคนนี้น้องคัดเข้ามายังไงครับ
ก็จะเป็นหัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทำไมน้องถึงเลือกใช้ Facebook ครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้ง Facebook มักเป็นช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียที่ถูกละเลยอะครับ
ผมมองว่าการใช้ Facebook จะทำให้ผู้ปกครองของคนในคณะสีอะครับ เข้าถึงได้ง่ายกว่า IG กับ LINE ด้วย ถ้าทาง LINE ก็อาจจะมีการที่เขาอาจจะไม่ได้เอาไปบอกหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยผู้ปกครองส่วนใหญ่จะใช้ได้มากกว่า IG
แล้วข่าวสารที่น้องนำมาประชาสัมพันธ์เนี่ยน้องเอาข่าวสารภายในโรงเรียนเท่านั้นหรือว่ามีจากภายนอกด้วยครับ
ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่จะเป็นภายในโรงเรียนครับ
แสดงว่าก็มีมาจากภายนอกถูกต้องไหมครับ
ต้องคัดกรองดีๆว่ามันไม่รุกล้ำสามสถาบันถึงจะเอามาลงครับ
แล้วในเรื่องข่าวสารต่างๆทั้งหมดเนี่ยน้องมีวิธีการในการเอ่อคัดหรือว่ามีวิธีการในการแบบว่าเอ่อดูยังไงว่ามีความเหมาะสมหรือว่าน้องจะเอามาลงอย่างเงี้ยครับ
ในความเหมาะสมนะครับ ก็อย่างอย่างที่พูดไปข้างต้นว่าจะต้องไม่รุกล้ำสามสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็จะต้องนำมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับ
มีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ในการตรวจสอบก็นั่นแหละครับ ต้องเอามาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเพื่อที่จะดูว่ามันค่อนข้างเป็นความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คนตรวจสอบเป็นใครครับ
เป็นพวกผมครับ
ก็คือบุคคลที่ดูแลเรื่องสามช่องทางด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้มีการแจกจ่ายไปให้คนอื่นๆภายในห้องใช่ไหมครับ
ครับ
เราไว้ใจเพื่อนร่วมห้องมากแค่ไหนครับว่าจะตรวจสอบข่าวนี้ดี
ค่อนข้างไว้ใจเลยครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวที่คัดมาจะเป็นคนที่มีความรอบคอบละเอียดในการทำงานครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามีข่าวข่าวหนึ่งที่น้องได้ประชาประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วและดันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จโดยที่น้องอาจจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามน้องจะมีวิธีการอย่างไรในการรับมือกับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นครับ
อย่างแรกเลยผมก็ต้องออกมาขอโทษก่อนเลยว่า ข่าวสารนี้เป็นข่าวสารที่ผิด และจะรีบออกมาแก้ไขครับ
ไปสู่นโยบายข้อต่อไปนะครับ Shift to Check อ่าในการจัดตั้งเวรเนี่ยครับน้องนำคนจากไหนครับในเมื่อน้องบอกว่าคนในห้องน้องมีกิจกรรมหลายๆอย่างทั้งนาฏศิลป์หรือวงดุริยางค์แทนน้องมีจำนวนคนแค่ประมาณยี่สิบคนเองนะ
ในในส่วนนี้จะแยกกับส่วนที่แล้วครับ ส่วนนี้ผมจะใช้คนจากอ่าเวรประจำวันของห้องครับ แบ่งออกมาเวรของห้อง 5 วันจะมีวันละ 8 คน แบ่งออกมา 3-4 คน เพื่อที่จะเดินตรวจครับ
แล้วเพื่อนๆน้องตกลงกันเรียบร้อยหรือยังครับในเรื่องนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วที่น้องบอกว่าจะสุ่มตรวจตึกต่างๆอะค่ะน้องพอทราบไหมคะว่าคณะสีเนี้ยมีตึกไหนบ้าง
ในส่วนนี้ผมต้องกลับไปศึกษาครับ เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมมา
แล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่น้องได้จะตั้งเวรเอาไว้แล้วเนาะแล้วคนอะไม่ได้ไปตามที่น้องมอบหมายหรือว่าไม่ได้ตามที่เรา plan เอาไว้น้องมีวิธีการอย่างไรที่จะจัดการกับคนเหล่านั้นครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องเรียกมาคุยก่อนครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงไม่ไป แล้วมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาไหมหรือว่าควรจะต้องเปลี่ยนไปทำอาทิตย์อื่นไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นโยบายเนี้ยครับถ้าสมมุติว่าน้องดำเนินไปในช่วงแรกอาจจะมีการตรวจที่ละเอียดจริงแต่ในอนาคตที่ตรวจไปในระยะหนึ่งแล้วน้องยังสามารถประกันคุณภาพได้ไหมว่าคุณภาพในการตรวจยังเหมือนเดิมหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยอย่างไร
อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ แต่ผมเชื่อว่าจะไม่กระทบต่องานภายในคณะสีแน่นอนครับ
ตรวจนี่คือตรวจวันไหนบ้างครับตรวจทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นการตรวจสุ่มตรวจทุกวันครับ
พี่ขอถามนิดนึงน้องใช้คำว่าสุ่มตรวจนี่คือไม่ได้ตรวจทุกห้องเหรอครับ
เราจะสุ่มเป็นการสุ่มในหนึ่งตึกอะครับ
แปลว่ามันจะมีหลายๆห้องที่น้องไม่ได้ตรวจแล้วถ้าห้องเหล่านั้นนะครับดันเป็นห้องที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคณะสีโดยที่น้องอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าไม่ได้ดูทั่วถึงเนี่ยครับน้องจะรับมือกับปัญหาเหล่านี้ยังไง
ในส่วนนี้ผมจะใช้ทาง LINE ด้วยครับ คือการที่จะให้ชาวคณะศรีเพชราวุธอะครับ ถ่ายรูปในตอนเย็นนะครับ ว่าอ่ามีการเก็บขยะเรียบร้อยไหม จัดโต๊ะเรียบร้อยไหม หน้ากระดานไม่มีอะไรเขียนใช่ไหม
แล้วน้องจะทราบได้ไงครับว่าข้อมูลที่เขาส่งมาหรือรูปภาพที่มันส่งมามันเป็นปัจจุบันไม่ได้เอารูปภาพเก่ามาส่ง
ผมอาจจะให้เขาถ่ายพร้อมติดวันเวลาในโทรศัพท์อะครับ
และถ้าในกรณีที่เขาส่งมาแล้วเราเกิดจับได้ว่าอะเป็นข้อมูลที่เป็นการปลอมแปลงมาน้องมีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้ยังไงครับ
อย่างแรกต้องเรียกมาคุยก่อนครับ หรือว่าผมอาจจะไปหาเพื่อคุยว่าทำไมเราถึงปลอมแปลงชิ้นนี้เพื่ออะไร และจะต้องนำไปสู่การแก้ไขยังไง
และถ้าในกรณีที่มีห้องห้องหนึ่งยังไม่ได้รับ ความสนใจในเรื่องนี้สมมุติว่ามีห้องห้องหนึ่งก็ยังไม่สะอาดเหมือนเดิมไม่ได้พัฒนาขึ้นหรือว่าเตือนเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดที่มากขึ้นมากกว่าเดิมน้องจะจัดการกับบุคคลเหล่านี้หรือห้องเหล่านี้ยังไงบ้าง
ในการจัดการกับบุคคลเหล่านี้อาจจะต้องนำไปถามกับครูผู้ดูแลคณะสีอะครับ ว่าเราจะควรจะจัดการในรูปแบบไหนอย่างไรดี
อืมแล้วน้องทราบชื่อครูคณะสีไหมคะ
ครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
คุณครูคณิตฤทธิรักษ์ครับ
พอจะทราบชื่อจริงของพี่พอเพียงไหม
ครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
พี่วชิรวิทย์ม่วงไม้ครับ
ครับผม พี่พอสามขอถามไปถึงนโยบายข้อที่สามเนาะ Open to จะมีการเปิดรับความคิดเห็นและปัญหาภายในคณะสีผ่าน Google Form รวมทั้งทางสื่อโซเชียลด้วย น้องลองอธิบายกระบวนการการทำงานในการรับปัญหามาได้ไหมครับ
ในการรับปัญหา เราจะเปิดเปิดสองสองสองฟอร์มครับ คือฟอร์มสำหรับรายงานปัญหากับฟอร์มสำหรับส่งความคิดเห็นว่าประเมินในการทำงานของผมว่าเป็นยังไง แล้วก็ทั้งสองแพลตฟอร์มนี้จะเปิดเผยแบบระบุตัวตนครับ
ในการที่น้องแยกเป็นสองสองฟอร์มเนี่ยนะครับ จะไม่เกิดปัญหาเรื่องการสับสนหรอกครับ
ไม่แน่นอนครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราจะแบ่งทีมจากจากที่ห้าหกคนนั้นนะครับ แบ่งออกมาสองคนเพื่อดูแลสองฟอร์มนี้โดยเฉพาะครับ
แล้วผู้ใช้งานในคณะสีอะครับ จะเลือกใช้ฟอร์มถูกหรือผิดนี่น้องจะทำยังไงครับ
เราจะมีการเขียนไว้ทั้งหน้า bio IG หน้า Facebook หรือว่าอาจจะติดประกาศไว้ที่ไลน์ว่าฟอร์มไหนคืออะไรยังไงครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องมีการรับปัญหาเข้ามาน้องมีการเอ่อแบ่งประเภทของปัญหาแล้วก็มีการจัดหมวดหมู่ของปัญหาไหมครับ
ครับ ก็ปัญหาเรื่องการเรียนไหมเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องส่วนรวม
แล้วตรง
ถ้า
แล้วตรงนี้น้องรับเอ่อปัญหามาแล้วแล้วน้องจัดประเภทเรียบร้อยแล้วแล้วน้องเอาปัญหาเหล่าเนี้ยไปทำอะไรต่อ
อย่างแรกเราต้องประชุมกันในห้องก่อนครับ ว่าเราจะทำการแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้อย่างไร แล้วก็จะนำไปพิจารณาต่อครับ
ถ้าพี่มีปัญหาแบบว่ามีบริเวณหนึ่งในคณะสีเพชราวุธ มีขยะส่งกลิ่นเหม็น พี่ควรจะเป็นการแสดงความคิดเห็น หรือว่าพี่ควรจะอยู่ในส่วนรายงานปัญหาครับ แก้ปัญหา
ผมว่าควรจะอยู่ในรายงานปัญหาครับ
แล้วอย่างนี้ฟอร์มแสดงความคิดเห็นจะมีมาแล้วมันจะทับซ้อนมากน้อยแค่ไหนครับ ในเมื่อทุกๆอย่างที่แสดงความคิดเห็นเข้ามามันเป็นปัญหาทั้งหมด
อาจจะระบุความคิดเห็นไว้สำหรับแค่การประเมินการทำงานของตัวผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้ามีคนมาถามปัญหาค่ะแต่ว่าเป็นปัญหาที่น้องและกลุ่มเพื่อนไม่สามารถแก้ไขได้น้องจะทำยังไงต่อคะ
ไม่สามารถแก้ไขได้
ใช่อาจจะเป็นปัญหาที่เกินตัวน้องที่จะต้องแก้ไข
อันดับแรกเลยก็ต้องปรึกษาครูประจำคณะสีก่อนครับ ว่าปัญหาเนี้ยมันเกินตัวพวกผม แล้วผมจะใช้วิธียังไงครูช่วยแนะนำได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
พี่ขอไปที่นโยบายข้อที่สี่เนาะ Keep on สานต่อนโยบายของรุ่นพี่ปีก่อนๆเพื่อพัฒนาคณะสีให้ดียิ่งขึ้น น้องลองบอกให้พี่ฟังหน่อยว่านโยบายที่น้องอยากสานต่อเนี่ยเป็นนโยบายของพี่คนไหนแล้วเป็นนโยบายอะไรครับ
ก็จะเป็นนโยบายของพี่พอเพียงนะครับ ในข้อที่ 5 คือการเชื่อมสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ผมมองว่านโยบายเนี้ยตอนนี้ยังมีช่องโหว่ที่เยอะ และจำเป็นจะต้องพัฒนาอีกครับ
แล้วน้องคิดว่าช่องโหว่นั้นคืออะไรแล้วก็จะแก้ปัญหานั้นอย่างไรบ้างครับ
คือมันค่อนข้างจะไปทับซ้อนกับกิจกรรมรุ่นพี่รุ่นเอ่อสายรหัสอะครับ เราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไหมว่าควรจะทำอีกแบบหนึ่งไหม
อันนี้คือนโยบายที่น้องอยากสานต่อถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องจะพัฒนาไปเป็นรูปแบบไหนครับลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ผมอาจจะพัฒนาไปในรูปแบบที่ โดยโดยคณะเอ้ยโดยอ่าสายรหัสเนี่ยเราจะเล่นกันแค่สายรหัส แต่ผมอยากจะให้คนทั้งเพชราวุธเนี่ยมาร่วมอ่าเล่นกิจกรรมกัน โดยการขอสถานที่ไหมหรือว่าทำอะไรร่วมกันไหมอะไรเงี้ยครับ
น้องมีกระบวนการการทำงานในงานนี้อย่างไรบ้างครับลองอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ถ้าตามความคิดของผมนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็อาจจะต้องประชุมก่อน ว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหน ในงานแบบไหนมีการ entertain แบบไหน แล้วก็ปรึกษาครูประจำคณะสีว่าผมจะทำแบบนี้มันสามารถทำได้ไหม แล้วก็อ่าขอยืมสถานที่ แล้วก็เริ่มจัดกิจกรรมครับ
คือจากที่พี่ฟังมันเป็นการรวมคนทั้งคณะสีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
น้องพอทราบไหมครับว่าคณะสีเพชราวุธเนี่ยมีกี่คน
โดยประมาณคิดว่าน่าจะหกร้อยครับ
แต่ว่าเราก็จะจัดกิจกรรมทั้งหกร้อยคนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
น้องคิดว่าหกร้อยประมาณหกร้อยคนนะคะจะไปจัดกิจกรรมที่สถานที่ไหนคะที่จะพอสำหรับคนปริมาณเท่านี้
ก็น่าจะเป็นโรงยิมใหม่ครับ
โรงยิมใหม่นี่ใครเป็นคนดูแลครับ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงครับ
จากการทำงานของประธานคณะสีเพชราวุธปีการศึกษา 2567 เนาะหรือพี่พอเพียงน่าจะรู้จักเนาะ
ครับ
น้องคิดว่าจุดเด่นของพี่พอเพียงคืออะไรที่ตรงกับตัวน้องครับ
Friendly ครับ ตรงนี้เลยคือพี่พอเพียงค่อนข้างมีความ friendly ที่สอดคล้องกับตัวผม เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเข้าหาง่าย
แล้วน้องคิดว่าในตัวน้องเนี่ยเอ่อมีจุดจุดไหนที่ควรพัฒนาต่อไหมครับ
เรื่องการตัดสินใจครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าในการตัดบางการตัดสินใจในบางการตัดสินใจของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีช่องโหว่หรือจุดผิดพลาดเยอะ ผมว่าผมควรจะพัฒนาในส่วนนี้เพื่อให้งานออกมาดีขึ้นครับ
ช่วงนี้ใกล้จะถึงการเลือกตั้งแล้วนะครับ น้องต้องมีความพร้อมในเรื่องการเป็นประธานคณะสีนะครับ ในการทำงานคณะกรรมการสภานักเรียนเรื่องการตัดสินใจเฉพาะหน้าในการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญมาก น้องคิดว่าน้องจะปรับตัวทันไหมครับ
ทันแน่นอนครับ
อืมพี่อยากรู้ว่าน้องสามารถรับแรงกดดันได้ขนาดไหนคะ
มากขนาดไหน ขยายความได้ไหมครับ
แบบน้องสามารถรับแรงกดดันได้แค่ไหนแบบคำพูดไหนหรือว่าการกระทำแบบไหนที่แบบน้องรู้สึกว่ากดดันอะไรประมาณนี้ก็ได้
รู้สึกว่ากดดัน ผม ผมว่าสำหรับตัวผมไม่ค่อยมีนะครับ
เอ่อน้องไม่ค่อยมีสถานการณ์ที่น้องรู้สึกกดดัน ถ้าสมมุติว่าวันวันหนึ่งน้องไปเจอสถานการณ์สสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้น้องรู้สึกกดดันขึ้นมาน้องมีวิธีการในการรับมือกับแรงกดดันนี้อย่างไร
ในการรับมือของผม ผมคิดว่าน่าจะต้องพิจารณาปัญหาก่อนให้พิจารณาแรงกดดันนั้นว่า ผมสามารถรันมันต่อได้ดีแค่ไหน
แล้ว
แล้วก็
แล้วถ้าน้องไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันได้น้องจะทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาในจุดจุดนี้ครับ
ไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันได้ ตัวผมคงต้อง ขอขอคำถามอีกรอบครับ
ถ้าน้องไปเจอสถานการณ์ที่น้องถูกแรงกดดันแล้วน้องรับมือกับมันไม่ได้น้องจะแก้ปัญหาอย่างไรกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ครับ
รับมือกับมันไม่ได้ โดยส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ไม่น่ามีนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ก็คงต้องทำตามหน้างานเลยครับ
สำหรับน้องอะครับน้องคิดว่าในตำแหน่งประธานคณะสีเนี่ยน้องคิดว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จำเป็น
กล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำ ครับ
แล้วน้องคิดว่าน้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบหรือยังครับ
ครับ คิดว่าครบแล้วครับ
ทำไมน้องถึงคิดว่าครบ ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ในการเป็นผู้นำผมค่อนข้างในในตอนนี้ผมก็คือหัวหน้าห้องของห้อง4ทับ13 แล้วในการกล้าแสดงออก ผมก็ค่อนข้างจะผ่านเวทีประกวดดนตรีมาบ้างครับ
ในการทำงานเป็นประธานคณะสีนี่มันจะมีทั้งแรงกดดัน แล้วก็ติชมต่อว่าน้องจะรับจะอ่าน้องจะจัดการคำติชมหรือการต่อว่าอย่างนี้อย่างนี้ยังไงครับ
ในคำติชมนะครับ ผมจะเก็บมาเป็นแรงผลักดัน ส่วนคำต่อว่า ผมจะพิจารณาก่อนว่าคำต่อว่านั้นสามารถช่วยผมในการทำงานต่อได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ตำแหน่งประธานคณะศิลป์เนี่ยค่ะน้องอยากจะลงเองหรือว่ามีเพื่อนในห้องอยากให้น้องลง
ทั้งคู่ครับ
แล้วน้องคิดว่าทำไมคนในคณะสีต้องเลือกน้องเป็นประธานคณะสีครับ
ก็ถ้าคนในคณะสีต้องการคนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่มีความกล้าแสดงออก พร้อมรับทุกสถานการณ์ ผมว่าผมตอบโจทย์ครับ
แล้วในฐานะที่น้องเป็นคนในคณะสีเพชราวุธ น้องเห็นปัญหาไหนที่น้องอยากแก้มากที่สุด เพราะว่าอะไรครับ
ปัญหาที่ผมอยากแก้มากที่สุดในคณะสี คงเป็น เรื่องความสัมพันธ์นี่แหละครับ เพราะว่าบางทีมันค่อนข้างห่างเหินกันเกินไประหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ ถ้าสมมติว่าน้องเจอคนดูถูกหรือมีคำวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบน้องจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ผมต้องพิจารณาก่อนครับว่าคำคำวิจารณ์ในด้านลบนั้น มันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน และต้องเก็บเอาไว้ครับ เพื่อที่จะพัฒนาต่อไป แต่ว่าคำดูถูกเหยียดหยาม ผมคิดว่าไม่ควรจะเก็บมาใส่ใจครับ
น้องคิดว่าประธานคณะสีต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ถ้ายกตัวอย่างจะเป็นช่วงกีฬาสีครับ ในการดูแลจัดการเกือบทั้งหมดในเรื่องงบประมาณหรืออะไรต่างๆครับ
แล้วน้องพอรู้จักนโยบายที่พวกพี่หกคนได้ทำร่วมกันไหมครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมยังไม่ได้ศึกษาจริงๆครับ
เป็นนโยบาย Go Green นะครับน้องพอรู้จักไหมครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับ
อ่าน้องมีความคิดเห็นยังไงครับแล้วก็แบบเห็นพอเห็นข้อบกพร่องหรือว่าจุดผิดพลาดที่อยากแก้ไขไหมครับ
เอ่อในนโยบาย Go Green ของพวกพี่ๆนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมีการประชาสัมพันธ์ให้มีคนมาเข้าร่วมเยอะกว่านี้ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันดีแล้วครับ
ในความคิดของน้องเพชรวุฒินึกถึงอะไรครับ
เพชราวุธอย่างแรกเลยก็ต้องสำหรับนครสวรรค์ของเราก็ต้องเป็นสีชมพู แต่ในสำหรับตัวผมแล้วมันคือ เพื่อนๆ พี่น้อง ครอบครัว บ้านหลังที่สองในรั้วโรงเรียนม่วงขาวของเราครับ
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าน้องได้ดำดำรงตำแหน่งประธานคณะสีแล้วแล้วพบว่าเพื่อนคนหนึ่งหนีงานตลอดด้วยข้ออ้างต่างๆแต่ว่าน้องจับได้ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างน้องจะทำอย่างไรบ้าง
คงต้องมีการเรียกคุยก่อน ถามถึงเหตุผลว่าทำไมทำไมถึงทำอย่างนั้น และน่าจะต้องมีการลงโทษครับ
ถ้าน้องเปรียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอะค่ะน้องจะเป็นอะไรแล้วเพราะอะไรถึงอยากเป็น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นมดครับ เพราะว่าถ้าอยู่ตัวเดียวทำงานคนเดียว ก็อาจจะยากหรืออาจจะไม่รอดเลย แต่ว่าถ้าอยู่เป็นกลุ่ม มันจะต้องทำได้ครับ
แล้วน้องคิดว่าน้องมีความพร้อมในการเป็นประธานคณะสีมากแค่ไหนครับผม
พร้อมมากที่สุดแล้วครับ
สุดท้ายนี้น้องมีอะไรจะฝากถึงนักเรียนคณะสีเพชราวุธไหมครับเชิญครับ
ครับ ก็สวัสดีครับ ผมนายธีทวัฒน์อยู่พุ่ม ผู้ลงสมัคร.